ค่ะวันนี้มาพบกันต่อนะคะ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มที่สอง ขอขอบคุณนีนเดนันวอนคุณอัธพงศ์ปรินพฤกษา เป็นผู้แปล มารับชมรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ นีน ผมไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร พระเจ้า หมายความว่าทุกอย่างที่เธอสอนจะออกมาจากสามแนวคิดนี้ นีน อธิบายหน่อยได้ไหมครับ เราจะสอนกฎเหล็กสามข้อนี้ยังไง พระเจ้า ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงผู้อ่านขั้นสูง ทุกเรื่องเล่า เรื่องราว ประเด็น จะเวียนสามรอบสามสิ่งนี้ นั่นคือ เป็นเรื่องราวการตระหนักรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ เรื่องราวว่าด้วยความรับผิดชอบ สามแนวคิดนี้จะถูกแนะนำ ปลูกฝัง และอาบเข้าไปในตัวเด็ก การขีดเขียนก็เช่นกัน จะเวียนอยู่สามแนวคิดนี้ รวมถึงแนวคิดอื่นที่เกี่ยวข้อง เมื่อเด็กเริ่มแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ข้างในได้มากขึ้น กระทั่งทักษะในการคำนวณยังถูกสอนภายใต้กรอบนี้ เลขคณิตและคณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องนามธรรมอย่างที่เธอเข้าใจ แต่เป็นเครื่องมือใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานที่สุดในจักรวาล การสอนทักษะการคำนวณทุกเรื่องจะถูกจัดวางภายใต้กรอบประวัติประสบการณ์ชีวิต ในแบบที่จะโยงและมุ่งสู่สามแนวคิดพร้อมอนุพันธ์ นีน อะไรคืออนุพันธ์ครับ พระเจ้า ถ้าใช้คำที่สื่อมวลชนชอบใช้ก็ต้องบอกว่า เป็นการแตกกิ่งก้างออกมา ให้โครงร่างการศึกษาทั้งหมดอยู่ใต้พื้นฐานของหน่วยที่แตกย่อยออกมานี้ ให้เข้าไปแทนวิชาต่างๆ ในหลักสูตรปัจจุบัน ซึ่งโดยหลักมักสอนแต่ข้อมูลข้อเท็จจริง นีนตัวอย่างเช่น พระเจ้า อืม ลองใช้จินตนาการดูดูเล็กน้อย อะไรคือแนวคิดที่เธอเห็นว่าสำคัญต่อชีวิต นีน อืม เออ ก็คงเป็นความซื่อสัตย์อย่างที่ท่านว่า พระเจ้า โอเค ว่าต่อ นั่นก็เป็นแนวคิดหลักอันหนึ่ง นีน และก็ความยุติธรรม อันนี้ผมให้ความสำคัญ พระเจ้า ดี มีอะไรอีกไหม นีน ปฏิบัติต่อผู้อื่นให้ดี อันนี้ผมไม่รู้จะเรียกว่าเป็นแนวคิดอะไร พระเจ้า ต่อเลย ให้ความคิดไหลออกมา นีน มนุษยสัมพันธ์ อดทนอดกลั้น ไม่ทำร้ายผู้อื่น มองผู้คนด้วยสายตาเท่าเทียม อะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากสอนลูกๆ พระเจ้า ดี เยี่ยม ต่อเลย นีน เออ เชื่อในตัวเอง อันนี้ก็ดี แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ติดอยู่ที่ปาก โอเคได้แล้ว ใช้ชีวิตให้สง่างาม คงพูดออกเป็นคำนี้ ใช้ชีวิตให้สง่างาม ผมไม่รู้จะแปลให้เป็นแนวคิดที่ฟังดูเข้าท่ากว่านี้ยังไง แต่ว่ามันเกี่ยวกับวิธีที่เราใช้นำพาชีวิต วิธีที่เราใช้ให้ค่าผู้อื่น และเกี่ยวกับเส้นทางที่ผู้อื่นเลือกเดิน พระเจ้า เข้าท่า เข้าท่าทั้งหมด เริ่มลื่นไหลแล้ว แต่ยังมีอีกหลายแนวคิดที่เด็กทุกคนต้องเข้าใจ ให้ลึกซึ้ง ถ้าจะให้เขาเติบโตเป็นมนุษย์ที่แท้ ทว่าพวกเธอไม่เคยสอนเรื่องเหล่านี้ในโรงเรียน ทางที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่กลับไม่มีสอนในโรงเรียน เธอไม่ได้สอนว่าความซื่อสัตย์หมายความว่าอย่างไร ความรับผิดชอบหมายถึงอะไร เธอไม่ได้สอนว่า การรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่น รวมทั้งการเคารพเส้นทางของผู้อื่นที่เลือกเดินมีความหมายว่าอย่างไร เธอบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่ต้องไปสอนกันเอาเอง แต่พ่อแม่จะสอนได้ก็ต่อแต่สิ่งที่ตัวเองรับมา บาปเคราะห์ของพ่อแม่จึงถูกส่งทอดไปยังลูกหลาน ฉะนั้นเธอก็จะสอนเด็กๆแบบเดียวกับที่พ่อแม่เธอสอนเธอ นีน อ้าวแล้วมันไม่ดีตรงไหน พระเจ้าก็อย่างที่ฉันบอกครั้งว่า เธอมองดูโลกโลกบ้างหรือเปล่า นีนท่านก็จะดึงกลับมาตรงนั้นตลอด ให้ดูอยู่นั่นละ มันความผิดของพวกเราซะที่ไหน จะมาโทษพวกเราที่ทั้งโลกเป็นแบบนี้ได้ยังไง พระเจ้าไม่ได้โทษ แต่กำลังพูดถึงการเลือก ถ้าเธอไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่มนุษยชาติได้เลือกซ้ำๆอยู่อย่างนั้น แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นีน แล้วเราจะแบกความรับผิดชอบให้คนทั้งโลกได้ยังไงล่ะครับ พระเจ้า ฉันจะบอกเธอว่า หากเธอไม่ยอมรับผิดชอบต่อทุกสิ่ง เธอจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้สักอย่าง เธอไม่อาจเอาแต่บอกว่า ก็ไอ้พวกนั้นแหละ ที่เป็นคนทำ และตอนนี้ก็ยังทำ ถ้าเพียงแต่ไอ้พวกนั้นจะทำตัวให้มันดีๆ ให้เข้าที่เข้าทาง จงจำคำพูดที่โพโก ตัวการ์ตูนของวอนแคลี ได้พูดไว้อย่าและอย่าลืม เราพบศัตรูแล้วล่ะ มันคือตัวเรานี่แหละ นีน เราก่อความผิดพลาดซ้ำเดิมมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วใช่ไหม พระเจ้า เป็นพันๆปีต่างหากลูกเอ๋ย พวกเธอก่อความผิดพลาดซ้ำเดิมมาหลายพันปีแล้ว มนุษยชาติแทบไม่มีวิวัฒนาการไปไหนในแง่สัญชาตญาณพื้นฐาน จากยุคมนุษย์ถ้ำ แต่พอมีใครพยายามเปลี่ยนแปลง คนนั้นก็ถูกดูหมิ่นดูแคลน เมื่อมีคนลุกขึ้นมาท้าทายให้ตรวจสอบค่านิยมที่ยึดถือกันมา หรืออาจถึงขั้นปรับรื้อกันใหม่ ผู้คนจะมองไอ้บ้านั่นด้วยความกลัว จากนั้นก็จะกลายเป็นความโกรธ ตอนนี้ฉันยังมาเสนอให้มีการสอนแนวคิดขั้นสูงพวกนี้ในโรงเรียนอีก โอ้โห เธอเอ๋ย เรากำลังเสี่ยงกันอยู่มาก แต่ในสังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง เขาสอนสิ่งเหล่านี้ในโรงเรียนจริงๆ นีนแต่ปัญหาคือ ใช่ว่าทุกคนจะเห็นตรงกันว่า แนวคิดพวกนี้หมายถึงอะไร นี่คือเหตุผลที่เราสอนในโรงเรียนไม่ได้ ผู้ปกครองต้องสติแตกแน่ ถ้าคุณพยายามใส่เรื่องพวกนี้ลงไปในหลักสูตร พวกเขาจะบอกว่าคุณกำลังสอนค่านิยมและโรงเรียนก็ไม่ใช่ที่ที่มีไว้สอนเรื่องพวกนั้น พระเจ้า ผิด ขอบอกอีกครั้ง บนจุดยืนของสิ่งที่เธอ ในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ บอกว่าพยายามทำอยู่ ซึ่งก็คือสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม ว่าพวกเขาเข้าใจผิด โรงเรียนมีไว้เพื่อสอนเรื่องพวกนี้นี่แหละ เพราะโรงเรียนไม่ได้ถูกบดบังด้วยอคติส่วนตัวของผู้ปกครอง และตัดขาดจากข้อสรุปที่พ่อแม่มีอยู่ก่อน เธอเห็นอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกของเธอบ้าง จากการส่งทอดค่านิยมของเธอไปยังลูกหลาน โลกนี้ยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว เธอยังไม่เข้าใจแนวคิดพื้นฐานที่สุดของสังคมอารยะ เธอยังไม่รู้วิธีจัดการความขัดแย้งโดยไม่ใช้ความรุนแรง เธอยังไม่รู้วิธีใช้ชีวิตโดยไม่กลัว เธอยังไม่รู้วิธีกระทำโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน เธอยังไม่รู้วิธีที่จะรักโดยไม่มีข้อแม้ นี่คือความเข้าใจพื้นฐานเท่านั้น แค่พื้นฐานเธอยังไม่ได้เริ่มเข้าใกล้ ความเข้าใจครบถ้วนด้วยซ้ำ ยังไม่ต้องพูดถึงการนำมาปฏิบัติ ทั้งหมดนี้หลังจากเวลาผ่านไปเป็นพันๆปี นีนมีทางออกจากความยุ่งเหยิงนี้ไหมครับ พระเจ้า มีสิ ใช้โรงเรียนเป็นเครื่องมือ ใช้การศึกษาของเด็กๆ ความหวังอยู่ที่คนรุ่นถัดไปและถัดไปอีก แต่เธอต้องหยุดให้เขาจมอยู่กับวิถีที่เป็นมาในอดีต วิถีนั้นไม่ได้ผล ไม่ได้พาเธอไปยังที่ที่เธอบอกว่าอยากไปสักนิด แต่ถ้าไม่ระวัง เธอจะไปในที่ที่เธอกำลังมุ่งหน้าไป ฉะนั้นหยุดเสีย หันกลับมาก่อน นั่งลงด้วยกันนี่ แล้วรวบรวมความคิดกันใหม่ จงสร้างรูปแบบสูงล้ำที่สุดของภาพวิสัยทัศน์อันสง่างามที่สุดที่เธอมีต่อตัวเองในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ จากนั้นจึงสร้างค่านิยมรวมถึงแนวคิดที่สอดรับกับภาพนั้น และสอนเข้าไปในโรงเรียน ทำไมไม่มีหลักสูตร เช่น การทำความเข้าใจเรื่องพลัง การแก้ไขความขัดแย้งด้วยสันติ องค์ประกอบความสัมพันธ์รัก ความเป็นคนและรังสรรค์ตัวตน กายจิตและวิญญาณทั้งสามทำหน้าที่อย่างไร การสร้างสรรค์ความคิด สร้างสรรค์ การเชิดชูตัวตนและให้ค่าผู้อื่น การแสดงออกทางเพศอันเบิกบาน ความเป็นธรรม ความอดกลั้น ความหลากหลายและความคล้ายคลึง จริยเศรษฐศาสตร์ จิตแห่งการสร้างสรรค์และพลังจิต การตระหนักรู้และการตื่นรู้ ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ การเปิดเผยและความโปร่งใส วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ นีน หลายอย่างในนั้นมีสอนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เราเรียกมันว่าสังคมศึกษา พระเจ้า ฉันไม่ได้หมายถึงการเรียนแบบสองวันต่อหนึ่งเทอม แต่หมายถึงหลักสูตรที่แยกจากกันในแต่ละหัวข้อ ฉันกำลังพูดถึงการเขียนหลักสูตรการเรียนการสอนใหม่ทั้งหมด พูดถึงหลักสูตรที่มุ่งเน้นค่านิยม แต่ที่กำลังสอนในปัจจุบันจะเน้นข้อมูลข้อเท็จจริง ฉันกำลังพูดเรื่องการมุ่งเน้นการสนใจของเด็กให้มากพอๆกับการทำความเข้าใจแนวคิดและโครงสร้างทฤษฎีที่มีระบบค่านิยมเป็นตัวล้อมรอบ เหมือนที่ตอนนี้เธอกำลังทำกับเรื่องวันเวลา ข้อเท็จจริง และเลขสถิติ ในสังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงอื่นๆ ในกาแล็กซี่และเอกภพเดียวกับเธอ ส่วนจะเป็นสังคมไหน เราค่อยมาลงรายละเอียดกันในเล่มสาม จะมีการสอนแนวคิดเพื่อนำไปใช้ชีวิตแก่เด็กตั้งแต่ตัวเล็กๆ สิ่งที่เธอเรียกว่าข้อเท็จจริง ซึ่งสังคมเหล่านี้ถือว่าสำคัญน้อยกว่ามาก จะถูกสอนเมื่อโตขึ้นว่า บนโลกนี้เธอได้สร้างสังคมที่เจ้าจอนนี่เรียนรู้วิธีอ่านเขียนได้ตั้งแต่ก่อนจบชั้นอนุบาล ขณะเดียวกันก็ยังไม่รู้วิธีหยุดกัดพี่ชายตัวเอง สังคมที่หนูซูซี่ท่องสูตรคูณได้คล่องตั้งแต่เรียนได้ไม่กี่ชั้น โดยอาศัยแผ่นสูตรคูณและการท่องจำ ขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรให้ต้องกระดากอายกับร่างกายตัวเอง ปัจจุบันระบบโรงเรียนของเธอมีไว้เพื่อให้คำตอบเป็นหลัก แต่มันจะเป็นประโยชน์กว่านี้อีกมาก หากหน้าที่หลักคือการถามคำถาม ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ หรือความเป็นธรรมหมายถึงอะไร มีในอย่างไร จากนอกจากนั้น สองบวกสอง เท่ากับ สี่ หมายความว่าอะไร สื่อถึงอะไร สังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จะสนับสนุนให้เด็กทุกคน ค้นพบ และสร้างคำตอบนั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง นีน แต่นั่นจะนำไปสู่ความวุ่นวายนะครับ พระเจ้า ซึ่งตรงกันข้ามกับสภาพที่พวกเธอใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ ที่ไม่วุ่นวายเลย นีนก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็นำไปสู่ความวุ่นวายมากขึ้น พระเจ้า ฉันไม่ได้แนะให้โรงเรียนห้ามถ่ายทอดสิ่งที่พวกเธอได้เรียนรู้ หรือตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆแก่เด็ก ตรงกันข้าม โรงเรียนจะเป็นประโยชน์แก่เด็กได้มาก หากแบ่งปันให้เขารู้ถึงสิ่งที่ผู้ใหญ่ได้เรียนรู้ ค้นพบ ตัดสินใจ และเลือกไปในอดีต แล้วนักเรียนก็อาจสังเกตว่าทั้งหมดนั้นได้ผลหรือไม่อย่างไร แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เธอกลับให้ข้อมูลกับเด็ก ราวกับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่อาจโต้แย้ง ทั้งที่ควรนำเสนอข้อมูลอย่างที่มันเป็นจริงๆ นั่นคือในฐานะที่เป็นเพียงข้อมูล ข้อมูลในอดีตไม่ควรนำมาเป็นฐานของความจริงในปัจจุบัน ข้อมูลจากช่วงเวลาก่อนหน้าหรือประสบการณ์ในอดีต ควรเป็นฐานของคำถามใหม่เท่านั้น และก็เป็นได้แค่นั้น ขุมทรัพย์ควรอยู่ในคำถามเสมอ มิใช่ในคำตอบ และคำถามก็ยังคงเดิม นั่นคือข้อมูลจากอดีตที่เราแสดงให้เห็นนี้ เธอเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เธอคิดอย่างไร นี่จะเป็นคำถามหลักและจุดเน้นเสมอ เธอคิดอย่างไร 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 แน่นอนว่าในขั้นนี้เด็กจะตอบไปตามค่านิยมที่พ่อแม่ยึดถือ พ่อแม่ยังคงมีบทบาทสำคัญ และชัดเจนว่ามีบทบาทหลักต่อการสร้างระบบค่านิยมของเด็ก เจตจำนงและจุดมุ่งหมายของโรงเรียน คือการสนับสนุนลูกหลาน ตั้งแต่วัยเด็กที่สุดจนจบสิ้นการศึกษาอย่างเป็นทางการ ให้สำรวจค่านิยมเหล่านั้น พร้อมเรียนรู้วิธีนำมาใช้ ประยุกต์ และทำประโยชน์ ทั้งยังสนับสนุนให้ตั้งคำถาม ต่อค่านิยมเหล่านั้น เพราะพ่อแม่คนใดที่ไม่อยากให้เด็กตั้งคำถามต่อค่านิยมที่ตนยึดถือ แสดงว่าพ่อแม่คนนั้นไม่ได้รักลูก เพียงแต่รักตัวเองผ่านทางลูก นีน ผมหวังให้มีโรงเรียนอย่างที่ว่านี้มานะครับ พระเจ้าก็มีบ้างอยู่ที่พยายามใช้รูปแบบนี้ นีน มีใช่ไหม พระเจ้า ใช่ อ่านงานเขียนของคนที่ชื่อ รูดอล์ฟ สไตเนอร์ ทำความเข้าใจวิธีการเรียนการสอนของโรงเรียนวอลดอร์ฟสคูล นี่เขาเริ่มริเริ่มขึ้น แน่นอน ผมรู้จักโรงเรียนนี้ นี่เรากำลังขายของอยู่หรือเปล่า พระเจ้า แค่ให้ข้อสังเกต นีน เพราะ เพราะท่านรู้ว่าผมคุ้นกับโรงเรียนวอลดอร์ฟ ท่านรู้อยู่แล้ว พระเจ้า แน่นอนฉันรู้ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอเป็นประโยชน์ต่อเธอ และนำเธอมาสู่จุดนี้ ฉันไม่ได้เพิ่งคุยกับเธอตอนเริ่มเขียนหนังสือ แต่เริ่มมาหลายปี ผ่านปฏิสัมพันธ์และประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตเธอ นีน ท่านกำลังบอกว่าโรงเรียนวอลดอร์ฟดีที่สุดหรอ พระเจ้า เปล่า ฉันแค่บอกว่านั่นเป็นรูปแบบที่ได้ผล เมื่อดูจากที่เธอบอกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์อยากไปไหน อยากทำอะไร และอยากเป็นอะไร ฉันนำมาพูดเพื่อเป็นตัวอย่าง เป็นหนึ่งในหลายตัวอย่าง แม้ในโลกและสังคมของเธอจะหาได้ยาก ที่นำมาอ้างอิง ให้เธอเห็นว่าการสร้างระบบการศึกษาอย่างไรมุ่งเน้นปัญญามากกว่าเพียงความรู้ นีน เป็นรูปแบบที่ผมเห็นด้วยมากๆ มีความต่างอยู่มากระหว่างโรงเรียนวอลดอร์ฟกับโรงเรียนทั่วไป ขอยกให้เห็นตัวอย่างหนึ่ง เป็นตัวอย่างง่ายๆ แต่ทำให้เห็นภาพได้มหาศาล ในโรงเรียนวอลดอร์ฟ เมื่อนักเรียนเลื่อนชั้น ครูคนเดิมก็จะเลื่อนตามไปสอนในทุกระดับชั้น อยู่กับเด็กไปตลอดประสบการณ์เรียน ความรู้ของพวกเขา ในช่วงปีที่เรียน เด็กๆจึงได้เรียนกับครูคนเดิม แทนที่ต้องวิ่งรอกจากคนหนึ่งไปอีกคนต่อเลื่อนชั้น ท่านนึกภาพสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นออกไหม เห็นคุณค่าบางอย่างที่จะเกิดขึ้นไหม ครูจะรู้จักเด็กนักเรียนอย่างกับลูกหลานตัวเอง เด็กจะเกิดความรัก ความไว้ใจในตัวครู ซึ่งเปิดประตูสู่บางสิ่งที่โรงเรียนทั่วไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่ พอเด็กชุดนั้นเรียนจบแล้ว ครูก็จะกลับไปเริ่มสอนป หนึ่ง อีกรอบ เริ่มใหม่กับเด็กกลุ่มใหม่ไปตลอด จนกว่าเด็กกลุ่มนั้นจะจบหลักสูตรการศึกษา สุดท้ายครูวอลดอร์ฟ ผู้อุทิศตนนี้อาจได้สอนเด็กเพียงสี่หรือห้ากลุ่มตลอดอาชีพของครูตัวเอง แต่ครูเหล่านี้ได้มอบบางสิ่งที่โรงเรียนทั่วไปไม่มีทางให้เด็กได้ ต้นแบบการทางการศึกษาประเภทนี้จะรับรู้และบอกว่า สายสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมนุษย์ สายใยผูกพัน และความรักที่ผุดขึ้นภายใต้กระบวนทัศน์นี้สำคัญไม่น้อยไปกว่า ข้อเท็จจริงใดๆ ที่ครูให้แก่เด็ก เรียนนอกบ้าน แต่ให้ความรู้สึกเหมือนเรียนอยู่ที่บ้าน พระเจ้าเห็นด้วยเป็นต้นแบบที่ดี นีนมีต้นแบบอื่นๆอีกไหม พระเจ้า มี ตอนนี้เธอมีความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาอยู่บ้าง แต่ว่าช้ามาก กระทั่งความพยายามใดๆที่จะสร้างหลักสูตรในโรงเรียนของทางภาครัฐที่หวังผลและมุ่งพัฒนาทักษะยังถูกต่อต้านอย่างรุนแรง ผู้คนรู้สึกว่ามันน่ากลัวและไม่เข้าท่า อยากให้เด็กเรียน ข้อเท็จจริง มากกว่า แต่ก็ยังมีการพัฒนาอยู่บ้าง ทว่ามีหลายสิ่งที่ต้องทำ นี่แค่ด้านเดียวของประสบการณ์ของมนุษย์ที่ต้องยกเครื่องกันใหม่ ถ้าดูจากสิ่งที่พวกเธอในฐานะมนุษย์บอกว่าอยากจะเป็นอะไรต่อไป นีน ครับ ผมว่าด้านการเมืองก็คงต้องมีความเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน พระเจ้า แน่นอน วันนี้ก็จบกันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พบกับสัจธรรมความจริงในชีวิต พบกับความสุข แล้วมาพบกันต่อ อี พี หน้าขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ